โอ้แกะของขวัญก่อนโอ้ แกะเลยแกะเลย แกะของขวัญเองเลย อันนี้ซื้ออะไรให้เลย เฮ้ยสิลูกซื้อวันนี้ซื้ออะไรให้เนาะ ว้าว ซื้อโพนี่ปูด้วย นี่ ยิ้ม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 หวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะมองกล้องนู่น มองป่ามองป่ายิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มมาอ่าชอบอ่ะลูก
ได้ของขวัญด้วยโอ้มีปูพอดีเลยลูกให้หนูนมหนุนพอดีเลยเนาะ นี่ นี่ จ้า